ยิ่งศักดิ์ก็จัดมา อร่อยอย่างยิ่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 ง
ที่เริ่มต้นรายการมาก็พูดเรื่องข้าวเหนียวเนี่ยวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาชวนคุณผู้ชมเข้าครัวทำลาบทำอาหารอีสานรับประทานคู่กับข้าวเหนียวนะครับจริงๆข้าวเหนียวสามารถทำอาหารได้ตั้งหลายอย่างทีเดียวอย่างวันนี้ตำรับแรกอยากจะชวนคุณผู้ชมทำข้าวเหนียวมูนนะครับรับประทานกับสังขยาแล้วก็อัลมอนด์อบด้วย ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะหาข้าวเหนียวมูนร้านอร่อยรับประทานแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับคุณผู้ชมและกิโลหนึ่งอ่ะเป็นร้อยเชียวนะและที่สำคัญยังไม่รู้จะอร่อยถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าแต่ถ้าจะให้คุณผู้ชมเสียเวลากับการทำข้าวเหนียวมูนรับประทานเองที่บ้านแล้วเราก็ไม่มีความชำนาญแล้วก็แน่นอนแล้วคุณผู้ชมคงซื้อมาสัก5กิโลทิ้งไปสัก4กิโลกินได้สักกิโลเดียวมั้งวันนี้เรามีวิธีการทำข้าวเหนียวมูนอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาเข้าครัวเตรียมอัลมอนด์สำหรับโรยหน้าข้าวเหนียวมูนกันดีไหมครับ
เทคนิคแรกที่เราควรท่องจำให้ขึ้นใจเลยนั่นก็คือ เราต้องสาวข้าวเหนียวให้สะอาดนะครับ และก็แช่น้ำทิ้งไว้1คืน ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เรานึ่งข้าวเหนียวได้ง่ายขึ้น เมล็ดข้าวก็จะไม่แข็งจนเกินไป ในอดีตเราอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรในการนึ่งข้าวเหนียว แต่ในปัจจุบันเมื่อเรามีเตาไมโครเวฟแล้ว ก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยล่ะครับ เราก็เพียงตักข้าวเหนียวใส่ภาชนะสำหรับนึ่ง เติมน้ำ และที่สำคัญต้องใส่ใบเตยลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวเหนียวของเรานั่นเองครับ เอาเข้าเตาใช้เวลานึ่งเพียงไม่นาน เราก็จะได้ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วล่ะครับ ตอนที่เรามูนข้าวเหนียวก็ใส่กะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่น และเนยชนิดเค็มนะครับ เมื่อมูนข้าวเหนียวเสร็จแล้ว เราก็มาทำสังขยากันบ้าง ขั้นตอนนี้ไม่มีความยุ่งยากเลยล่ะครับ เพราะแค่ผสมผงสังขยากลิ่นใบเตยกับน้ำร้อน คนส่วนผสมให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้ว อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้น พอตอนเสิร์ฟเราก็เอาทุกอย่างที่เตรียมไว้มารวมร่างกัน แล้วก็โรยหน้าด้วยอัลมอนด์ ข้าวเหนียวมูนสังขยามะม่วงอัลมอนด์อบก็พร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com